สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับโปรแกรมขายสินค้าหน้าร้าน POSPOS นะครับจะมาสาธิตการใช้งานนะครับสำหรับร้านรับซื้อของเก่านะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตอยู่ 2 รูปแบบนะครับก็คือการซื้อภายในร้านกับการรับซื้อนอกร้านนะครับ เริ่มจากการรับซื้อภายในร้านก่อนการรับซื้อภายในร้านเนี่ยแน่นอนเลยนะครับ จำเป็นต้องมีเครื่อง POS นะครับ1เครื่องแล้วก็เชื่อมต่อกับเครื่องชั่งดิจิตอลนะครับที่เป็นแท่นวางแบบนี้นะครับผมจะสาธิตการขายสินค้า2อันนะครับ จะเป็นการรับซื้อนะครับไม่ใช่การขายโทษทีครับก็จะเป็นการรับซื้อขวดแก้วก่อนนะครับผมกดที่ขวดแก้วนะครับ มันจะให้เราเลือกนะครับว่าคนที่มาขายให้เราเป็นใครนะครับเราสามารถที่จะ สร้างชื่อผู้ที่มาขายให้เราได้กรณีให้เป็นลูกค้าประจำนะครับแต่ตัวโปรแกรมก็จะ default ให้เป็นผู้ขายทั่วไปนะครับผมก็เลือกเป็นผู้ขายทั่วไปก่อนแล้วกันกดจดจำผู้ขายนะครับจะได้ไม่ถามซ้ำ นะครับกดยืนยันนะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนการชั่งนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับ ก็ นี่เลยชั่งปุ๊บนะน้ำหนักก็จะวิ่งนะครับเห็นไหมครับ น้ำหนักจะตรงกันนะครับจากเครื่องชั่ง2น้ำหนักชั่งน้ำหนักเข้ามาอย่างที่โปรแกรม POS นะครับกดนาโนตะกร้านะครับเสร็จสิ้นการชั่งสินค้า1รายการนะครับต่อมาก็ผมจะชั่งเป็นรับซื้อเป็นขวดแก้วสีเขียวนะครับ ผมก็ชั่งที่นะครับอึ๊บ 10.55 กิโลนะครับกดนาโนตะกร้านะครับ ทีนี้ ลูกค้ามาขายแค่2อย่างนะครับผมกดรับซื้อนะครับ จากนั้นเนี่ย ผมจะกดพิมพ์ใบสั่งซื้อแบบย่อนะครับเพื่อที่จะให้ตัวเครื่องมันออกเอกสาร ออกมาให้ยังคนที่มาขายให้เรา อันนี้ก็จะเป็นใบรับซื้อนะครับ ก็จะจบโฟลว์ของการรับซื้อนะครับ อันนี้จะเป็นในส่วนของการรับซื้อในฝั่งที่เป็นในร้านนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการสาธิตการใช้งานกรณีถ้าเกิดไปรับซื้อ ข้างนอกร้านนะครับรับซื้อตามบ้านอะไรแบบนี้นะครับก็ คนที่รับซื้อเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะใช้มือถือที่เป็นมือถือ Android นะครับต่อคู่กับปรินเตอร์แบบพกพานะครับเชื่อมต่อด้วยบลูทูธนะครับแล้วก็พกตัวเครื่องชั่งไปด้วยนะครับก็จะเป็นเครื่องชั่งกิโลในลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมสาธิตการชั่งเลยนะครับสมมติว่าลูกค้ามาขายขวดแก้วสีน้ำตาลครับผมจะจิ้มไปก่อน กดจิ้มไปก่อน แล้วผมก็มากดเลือกรายการตรงนี้นะครับกดตรงนี้เลย ตอนนี้ตัวค่า default มันอยู่ที่1กิโลนะครับเดี๋ยวผมจะแก้ตรงนี้หน้างานเลยก็คือต้องชั่งก่อนถึงจะรู้นะครับเดี๋ยวลองชั่งนะครับ ปึ๊บ เราก็มาดูตัวกิโลนะครับว่ามันขึ้นอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้มัน10จุด นิดๆนะครับ10จุดนิดๆเดี๋ยวผมก็จะกรอกใส่ไปเป็น ตัวนี้นะครับผมก็จะแก้เป็น10นะครับ ใส่ทศนิยมได้นะครับผมอาจจะใส่ไป 10.1 ก็ได้ แล้วผมก็กดตกลงนะครับ เดี๋ยวผมไปเลือกขายอันที่2นะครับอันที่2จะเป็นขวดแก้วสีเขียวนะครับเดี๋ยวขวดแก้วสีเขียวผมก็ จะกดชั่งใหม่ทีนะครับเดี๋ยวผมชั่งใหม่นะครับอันหนึ่ง เป็นอันนี้นะครับ ก็มาดูกิโลมันขึ้นอยู่ที่11ประมาณ11นะครับ ผมก็มากรอกตรงขวดแก้วสีเขียวเป็น11นะครับ11 11สมมุติว่าผมใส่ทศนิยมเพิ่มอีก1ตำแหน่งนะครับ2ตำแหน่งได้นะครับ1 2อะไรแบบนี้นะครับ กดตกลง นะครับทีนี้มาดูตอนกดรับซื้อนะครับสมมุติว่าผมชั่งเสร็จแล้ว แล้วผมนำมาดูตอนปริ้นตอนสั่งปริ้นนะครับขออนุญาตวางนะครับ ผมกดรับซื้อนะครับ แล้วผมกดพิมพ์ ใบสั่งซื้อแบบย่อนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ใบเสร็จที่เป็นแบบพกพาเนี่ยก็จะพิมพ์ใบเสร็จออกมาให้เราได้นะครับเป็นใบรับซื้อนะครับเอาไว้ให้คนที่มาขายของให้เรานะครับ ก็จะจบนะครับในส่วนของโฟลว์การรับซื้อของเก่ากรณีที่เราไปขาย ในกรณีที่เราไปรับซื้อมาจากข้างนอกนะครับก็ประมาณนี้นะครับการใช้งานร้านรับซื้อของเก่าบนระบบ Android นะครับทั้ง2วิธีสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ